สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ท้าร้อนด้วยกันนะคะลองแยง เอฟ ซี เอ้ย
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
นี่นะคะ
จะได้เอาพอเกลือไปเบิด
ท้าร้อนท้าร้อนไม่หมดนะพ่อจับไม่ถูก
เออ นี่กำลังช้อนขี้ควายขึ้นมานะ
ตายไม่เท่ากัน
เออถือแล้ว
อ่าเนี่ยถ้าเกิด ถ้าเกิดต่อมันไล่มาเนี่ยโดดลงเนี้ยปลอดภัยเลย
สูก็เอาไปนะ ได้ล่ะ
เพราะมันมีขี้ควายโผล่อยู่ โอ้
ช้อนกุ้งหอยปูปลา
มันมันสั้นบ่นี่บางทีมันยาวกว่าหรอวะ
โอ้เนี่ยนะ เอาแล้วช้อนทุกวันมันจะไม่หมดจะหรือ
ไม่ได้ช้อนนะเพิ่งช้อนวันแรก
ฮะ
เนี่ยนะโอ้ เราคาดหวังจะได้วะเนี่ย
ก็รู้ไม่รู้แล้วค่ะว่าจะคาดหวังได้ไหม
อ๋อแต่เห็นมันกระ
เออ
กระโดดขึ้นอยู่นะ
เออกระโดดพระพระอยู่
อ่า โอ้
พ่อนิ่มจับแล้วก้อนทอง
โอ้ก้อนขี้ควายนะ <laughs> เออผมว่าเอาขี้ควายมาปาใส่กันเล่นมันจะเพลิน
เอายกขึ้น ยกให้เจ๊ทำ
ยกขึ้นเจ๊นะยกขึ้น
นะเนี่ยนะ เอาขี้ควายมีเยอะป่ะเอาขี้ควายมาปาใส่กันน่ะ
ย่างเลาะแคมมันก็ได้
มีเมย์ทำตุกสาแล้วก็ใช่ว่าคุณเนี่ย
ไม่ตกไม่ตก เออไปเลย
ไปเลย
เจ๊ไปเลย ป้าวานเอาคู่มาให้หน่อยนะคะโอ้นั่นเดี๋ยวเข้าอยู่นะป้าเอ้ย เข้าอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไม่ลุ้นจะได้ มูลสามสาวเยอะไหมโอ้โหปลาเข้าเยอะมากเลยปลาเอ้ย ใช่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  ปลาบาทเดียวก็คงจะพอแล้วมั้ง
เฮ้ยทำไมมันเข้าเป็นก้อนน่ะ
<laughs> ก็ไม่รู้แล้วค่ะมันจะเข้าเป็นก้อนเดี๋ยวให้ลูกชายดึงขึ้นเลย แล้วทำไมเราไม่มีร่มเลยล่ะ
เอาก็ทำไมไม่ลากจากทางนี้ไปทางนู้น
โอ้เราลากผิดทางเนาะ
เออ
ยกเลยลูก
ได้อยู่วะ
เดี๋ยว
ได้อยู่ได้
ทำไมจะไม่ได้ดองภาพภาพป่านนี้
เออ
ไปแล้วไปเลยไง
โอ้ยปลาซิวปลาซิว
ปล่อยเลยบ่ลูกบ่
เออ
อาเจ๊หุบเอาเลยหามหุบไว้ก่อน
โอ้
ใบปลามาใส่ทางนี้ โอ้ยมามา
แล้วก็ไปแล้วก็เอากลับไปอีกเหรอ
มันมาแบบนี้
แล้วก็เอาไปฝั่งนู้นแล้วก็จบแล้ว
อ๋อ
แต่เราไปดูซิว่ามันได้เยอะไหมนะ
อ๋อไม่เอาขันมาตักเอา
ปานุปะเนี่ย
หนูก็ว่ามันจะไม่ถูกเลยนี่ละ
ฮะ
ผู้ป่าเต็มอยู่
โอ้ยปลาเต็มอยู่เขาว่าน่ะ
เหรอ
เออที่มาเบิง
โอ้กุ้งไม่กุ้งฝอย
กุ้งฝอยมีอยู่บ่พ่อ
ไม่มี โอ้ปลาเยอะอยู่แล้วเนี่ยนะ
อ้าวกุ้งไม่มี ไหนดูสิ โอ้ยบาทเดียวก็จะกินหมดบ่ป้า
เหรอ
จะมาเบิงหนูปลาเอ้ยผู้
เออ
ป๊อด ดูสิพี่ป๋าเอ๋ย
โอ้โห
ป๊อด เอาเอาเทใส่นี่เลยใช่ไหมพ่อนิ่ม
อ๋อ อันนี้เราทำปลาจ่อม
เออเรายังไปล้างเอา
เออเราค่อยไปล้างอืม
ฮะ
เอาอีกกลับไปนี่ก็พอแล้วเนาะหรือว่าพอหรือยังนี่
เอาอีก
อ๋อ
เอาไปกินวันใหม่บ่
อ๋อ
พอพี่ป๋าว่า เอากลับไปอีกรอบหนึ่งเนาะโอ้ย
นี่ก็ได้ปลาจ่อมแล้วนะ
เยอะมากโอ้โห
อ๋อ
สุดคุ้มเนาะรอบเดียว
เออ
เดี๋ยวเราไปรอฝั่งนู้น
เอาแล้วแล้ววันนั้นแม่ออฟไอ้ได้ปูมาไปเอาที่ไหนอะ
โอ้ที่ห้วยบางทราย
นะ
พี่กินเหรอ
ปูกิน
โอ้เดี๋ยววันหลังถ้าหนูได้หนูเอาไปให้เด้อ
เหรอ
พี่จะเอาไปคั่วหรือเอาไปทำอะไร
พอแล้วครับ
เอาไปดองไง
ไปบ่รอบนึงบ่
อีกรอบหนึ่ง
โอ้อีกรอบมันก็ได้
ถ้าครบแปดนาทีซะ
กลับ เออไป
โอ้โหแปดนาทีเลย
เดี๋ยวเรากลับไปเนาะ
เออ
แม่เจ้าดึงเจ้าเจ้านะ
โอเคเดี๋ยวค่อยดึงคือเก่าพี่ป้าเอาคู่ให้หนูด้วยนะ ไปรออยู่ฝั่งต้นอะไรนะ
ไปโน่น
หมักส้มมอผู้นะ
แต่นู้นล่ะ
ถ้าพี่จะแบ่งเอาก็ได้อยู่เด้อ
แกโอ้ผมกินที่ไหนเหรออันนี้
<laughs> โอ้ล้มนะเจ๊ ผมกินที่ไหน
เออเข้าไปดิ
เจ๊พี่
มาแม่ไปเอาตัวพุ้น
เจ๊พี่
เราไปเบา
นี่
โอ้เอาเอามาติดฝั่งนี้บ่พ่อเขานี่นะ
ฟังได้ก็ได้คือเก้า
คือเก่าเนาะป้าดหลายอีหลีเนาะป่านี่ มี หนูไม่ได้ให้กินได้ อีกรอบ ดึงมาให้ตึงๆพอนิ่มนะ ปาดบ่อึดบ่อยากแล้วมันยังอีกนะคะหัวปลานะยุบๆอยู่นะ
เอาดู
ตามลงข้างหน้าตามลงข้างหลังสูงขึ้น
เย็นได้เจ๊
ปลามันใหญ่ปลาแดงเพราะว่ามันได้มูลสามสาว
ดึงขึ้นนะดึงขึ้นนะ
พูนเข้าแล้วได้นี่ มันไปไหนไม่ได้แล้ว ปลาใหญ่บ่เข้าแล้วบอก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 
เงินก็ง่าย มันการรอบเดียวก่อน
ปลาสองรอบนี่จะไหวบ่
รอบไปเกือบวายเลย
<laughs> กระกระติกอะไรนะพ่อโยนขึ้นหน่อยอะไรปิวลงมานะ โอ้ โอ้มูลก็เข้าเยอะได้รอบสองนี่ มูลทองคำ
เอาออก เออโอ้โหสุดยอดเลยนะ โอ้โห
โอ้ยเล่นอะไรไม่เล่นเนาะป๋าเนาะ
เออ พ่อใหญ่นิ่มเล่นขี้แต่ละงานนี่
<laughs> ดองพระพระนะจีเนาะ เอายกเลยไปอาบน้ำแล้วด้วยลูกบันนี้นะ
อ๋อ
เดี๋ยวเอาปลาก่อน
เออ ไอพวกเด็กไม่มาเล่นนี่เลยเนาะ
ไม่มาแล้ว
มาแล้วสามสาวยึดคลองเหรอเนาะ
เขาได้
เหรอ
เขาได้กิน
โอ้เหรอ เด็กน้อยมาเล่นกันนี่เนาะแก๊งทำปลา
แต่เราก็กินเหมือนเดิมแหละสำหรับหนูนะ มันไม่ได้กินได้นั่นนะ
เนาะ มันสะอย่างน้อยๆก็สะอาดกว่าแถวอุตสาหกรรมอ่ะ
เออใช่ใช่แหล่งอันนั้นนะ
อันนั้นอันตราย
มา ป๊าดต้อมมึงนุหันนะแมงขี้ตาควายก็เยอะโอ้ยปลาแดงสองรอบนี่เอาไปกินไม่หมดดอก
ต้อมลง
โอ้ย
มีข้างค่อยนี่
อืม เดี๋ยวเอาไอ้นั่นมาตะอ้าเยอะเอาต้มเข้ามาลูกปลากุ้งก็มีด้วยนะ ปลา กุ้งก็กุ้งใสๆ
โอ้ใสๆเลยเหรอ
อืม
ใสๆเลย
<laughs> ปลาสองสองอันนี่คือเต็มหม้อละป๋าวงแม่
โอ้กินได้เลย
โอ้ ย
เขาไปเอาไปหมกแล้วทำหมกอ่ะ
ทำหมกทำอบหม้อไง นี่
เอาไปให้ตายายด้วยได้เยอะเลยนะ
ตายายนะ
อืม
ตายายพ่อนิ่ม
เออ
มาเอาคุมา
ดูใกล้ๆดูใกล้ๆอ้าแมงลายก็มีเนาะนี่ป๊าด เอาคู่มาลูกเอ้ยสองครั้งพอแล้วจบ
จบแล้วห้องพระแล้วเนาะ
ไม่ต้องไปหาที่อื่นอีกแล้ว
เอาน้ำใส่อีกด้วย
อันนี้เอามาเทลงนี้แล้วเฮ้ยนี่ หุบมาหุบมาเป็นก้อนๆนี่ล่ะ โอ้โห ครึ่งถังเลยป๋าเอ้ย
นะ
ครึ่งถังเลย
อ่า
จบแล้วค่ะเอาไปตากแดดก่อนผ้าแยงนี่
ครับ
แล้วค่อยเก็บ ป้อลงไปเลยลูกเอ้ยนั่นน่ะ หุ่นป้อ
ปลาตัวพวกนี้นึงมาตอดแข่งกันมือเลย
อ่อนซอนอ่อนซอนเลย
ปลาอย่าง
ปลาต่ำปลาดุกมั้ง จะมาซูนแข่งกันเมื่อกี้
ปลาดุกใหญ่
ไปเอาน้ำ
นี่แหละมันเป็นอะไรนะเขาบอกว่า
อ่า
ปุ๋ยเนาะเลี้ยงกันไปเนาะป๋า
โอ้โหนี่นะ
เจ๊ลากไปไว้ข้างเฮือน
เออ
ครึ่งถังเลยนะป๋าเอ้ย
เออโอ้โหปลาซิว
อันนี้เขาว่าปลาจ่อมนี่นี่นี่กุ้งนะมันจะเป็นแบบนี้แหละพี่นี่
ปลาจอม ใช่ไหม
หนูใส่ไอ้นั่นเอานะได้เยอะอยู่นะได้ตำ
เออ อะไร
เจ๊ลากไปเลยบ่ต้องม้วน
แต่ละรอบ
โอ้โหกุ้งเต้นเป็นไง
อร่อยเพราะนิ่มกินก็ไม่เห็นมีกลิ่นได้
เหรอ เหรอโอ
ไม่มีกลิ่นตุสามสาวได้
้ เหรอ
อืมมันน้ำกว้างอยู่เด้
เออ เราไม่ไปเอากระมังไปลองที่ก้นมันซะเลยอะ
ก้นไหน
สามสาวไง
โอ้ยมันไม่มีเวลาไปลอง
อ๋อโอ้เนี่ยมันยังเล็กๆอยู่มันเต้นอยู่น่ะนะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนั้นแมง
อันไหน
ไปดีไปดี
เหรอแมงอืม
อันน้อยๆนะว่ามันไม่แมนได้นี่มันเขาเรียกว่าแมงขี้ตาควายอันนี้นะ
อ๋อเหรอ
ใช่กินได้เหมือนกัน
กินได้เหมือนกัน
เออเอาไปแกงใส่
โอ้โหจะไม่ให้มันเหลือเลยนะเนี่ยเนาะ
ไม่หรอกเราก็ไม่กินแหละแต่หนูก็พูดไปนั้นแหละ
ข้างเฮือนพูนพูดลากไปไว้ข้างเฮือน
อืม
แกเสื้อควายออกไว้เสร็จแล้ว
อืม
นี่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 ปลาอ่อนสอนเนาะป่า
อืม อืม
เป็น
สองบาทเท่านั้นแหละเป็นหม้อเลยผู้ปลาอะไรใหญ่ๆนี่
อ่า
ปล่อยเลยไปอีเลิด
ใส่มีบ่
ใจเลย
มี
เดี๋ยวเขาจะเลือกออกก่อน พอไม่กินแน่เนี่ยมันมีอยู่ในปลานะ
อืม เนี่ย
มันมีปลาอีกตัวน่ะ
อืม
อืมพ่อนิ่มก็จะเอาไปแบ่งให้ตายายด้วย
เนอะอืม
ปลาก็ไม่เอาเด้เพิ่นว่า
อืมไม่กินกินไม่เป็นหรอกพวกนี้
เพิ่นว่าปลา <laughs> ปลาปุ๋ยสามสาวเพิ่นเลยไปกิน
อ้าวแล้วยกยอไหมยกยอ
มันไม่ถูก
ยกยอก็มันมันไม่ได้เข้าเด้อถ้าไม่เอาแยงแบบนี้นะ
อืม เหรอ มันไม่
แต่มันก็เหลือเยอะแยะนั่นนะ
มัน เหรอ โอ้ยมันยังมีอยู่
อืม
มันไม่หมดเดี๋ยวมันก็มาใหม่
หนูกินครั้งเดียวนี่ก็พอแล้วล่ะ
โอ้ยมันออกลูกแป๊บเดียว
เออแป๊บเดียวใช่ไหมมันไข่แป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียว น้ำมันท่วมมันก็ขึ้นมาจากนามันมาเองนั่นแหละไม่ได้ปล่อยได้ปลาเล็กๆนี่นะ
เหรอ อืม นี่แน่นอนจริงๆ
นี่เออ โอเคพอแล้ว นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ